สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ครูอ้วนมี หัวแครอท มาบอกสู่ฟัง ว่ามันเป็นจังได <laughs> พี่น้องหูจักสุกคนอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะเอามาฟังกันค่ะ อืม มาเว้า สู่ฟังเนาะมันเนาะเว้าหยังว่าติ เว้าประโยชน์ของ หัวแครอทสู่ฟังค่ะ หัวแครอทมันมีประโยชน์หยังแน่ อืม ประโยชน์ของเขารอบด้านค่ะพี่น้องจ้า เขาจะกินสดก็ได้ กินขึ้นแม่ครูอ้วน ก็ได้ หรือสิเป็นหนึ่งก็ได้ ไปใส่แกงต่างๆใส่แกงจืดใส่อ้อมแล้วแต่มักเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ตำคือบักฮุงก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋า เอาไปซับซับซับซอย ซอยคือตอนบักฮุงห่อนี่ไหมคะเราไปตำร่วมกับบักฮุง ไปผสมกันใครอยากกินตำบักฮุงเฮิม ฝานเปลือกออกแล้วก็ซับซับซอยคือตอนบักฮุงค่ะแล้วก็ไปตำใส่บักฮุงเฮา คันผู้ใดอยากตำบักฮุงเฮิมนะสีสันช่วยสร้างสีสันได้ แล้วก็ประโยชน์ของเขาบัดที่นี่มีหยังติเอาแม่ครูอ้วนสิบอกสู่ฟัง หนึ่ง อุ้ยประโยชน์ของเขาหลายค่ะแต่ว่าอันนี้ขอยกมาให้ฟังคร่าวๆเนาะ ไปค้นคว้ามานะคะว่า เขามีประโยชน์อย่างแน่ไปค้นคว้ามาแล้ว ก็มาให้ความรู้มาให้เกร็ดความรู้ให้พี่ให้น้องเขาฟังมาบอกสู่ฟัง สำหรับแครอทเขามีเส้น เส้นใยหรือว่ากากใยสูง เส้นใยก็คือจังสีแหละค่ะอยู่ข้างในของเขาหลังจากเขากินเนื้อกินหยังแล้วมันก็จะเป็นเหลือกากเดี๋ยวเส้นใยนะคะ ตัวนี้ซอยหยังแน่ กากเส้นใยนี่ ซอยระบบ ขับถ่ายให้เขาขับถ่ายดีตอนนี้ก็ขี้ดีละนะคะ แล้วก็เขาจะมีสารเบต้าแคโรทีนนะคะในการบำรุงสายตานำ ชะลอก็ได้บ่แม่นว่ารักษาให้หายขาดไปเลยเด้อค่ะจากคนที่ตาบ่ดีให้หายขาดไปเลยซั่นก็บ่แม่นแต่มันชะลอมันซอยเหลือมันพยุงไว้ให้มันดีนะคะแล้วก็จะมี การ ซอยลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเส้นเลือดของเฮานั่นแหละค่ะพี่น้อง ซอยลดเด้อบ่แม่นซอยรักษาคนที่เป็นหลายๆแล้วก็ต้องกินยากับหมอคือเก่าแต่เฮากินตรงนี้ไว้ มันก็เป็นการลดลง พยุงไว้บ่ให้หลายขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีรอยลดให้แผลเฮา เฮาเป็นแผลแม่นบ่ มันก็มีการซอยให้แผลเฮาหายเร็วขึ้นได้ นะคะ แล้วก็เพิ่มความคุ้มกันให้ร่างกาย ร่างกายของเฮาเคยเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอดีๆก็ เฮาก็กิน ไม่ใช่รักษาพี่น้องจำไว้เด้อค่ะบ่แม่นรักษา แต่ว่าเขาจะช่วย ช่วยสร้าง ช่วยเสริมสร้างไหมคะพี่น้อง อืม แล้วก็ ซอยให้ผิวพรรณ ชุ่มฉ่ำ ให้ผิวพรรณเฮาดี ให้ให้ผิวพรรณเฮาบ่เหี่ยวไวคักนะแหมแต่ถามว่ากินแล้วมันเต่งตึงอันนั้นเลยบ่บ่แม่นจังซั่นค่ะบ่แม่นกินแล้วมันสิเป็นแบบซอยพยุง ซอยไว้บ่ให้มันเหี่ยวเร็ว หยาบกร้านอีหยังต่างๆนี่ค่ะบ่ให้มันเกิดเร็วเกินไปสำหรับวัยของเฮา มันก็สิซอยพยุงก็บ่แม่นว่ารักษาเหมือนกับยาเด้ค่ะบ่แม่นรักษาเหมือนกับพวกโลชั่นอีหยังต่างๆเนี่ย แต่มันก็มีส่วนทั้งในระบบข้างในค่ะพี่น้องซอยให้ระบบข้างในเฮาดีขึ้นนะแหม สรุปแล้วก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระตามที่แม่ครูอ้วนเว้าสู่ฟังมานั่นแหละค่ะลองกินลองเบิ่งประโยชน์ของเขามีมากมาย อืมเราก็กินนะ เช้านี้แม่ครูอ้วนเบิดหัวนึงแล้ว นี่คือที่แม่ครูอ้วนปลูกไว้ <laughs> อืม ล้างสะอาดสะอาดแล้วก็กัดกินเลยค่ะพี่น้องจ้า แม่ครูอ้วนล้างอย่างดี บ่มีดินบ่มีหยังสะอาดสะอาด ง่ายๆซ้ำนี่แหละจ้ะ อืม